สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีพิจิกได้ Page of Pentacles นะคะไพ่ใบแรกของคุณนะ The Hierophant The High Priestess Ten of Cups Ten of Wands นะคะ เนาะก็คือในพลังงานตัวตนของคุณ พลังงานตัวตนของเขา แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็แนวโน้มนะคะ ในตรงนี้เนาะที่เราเปิดเอาไว้ก่อนในตรงนี้แล้วก็คำแนะนำนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วในพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้ Page of Pentacles แล้วก็ The Hierophant ในตรงนี้มีความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนกับว่าคุณนั้นเองอ่ะ มีการอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะมีการกระทำใหม่ๆ หรือมีการรีโนเวทความรู้สึกของคุณใหม่ หรือความคิดใหม่ๆ คุณอยากจะมีความรู้สึกที่รู้สึก เอ่อ ทำไมถึงได้พูดย้ำถึงคำว่ารู้สึกบ่อยๆจัง นะ คือในตรงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะอยากนั่งสมาธิ อาจจะมีสมาธิที่มากขึ้น อาจจะอยากที่จะสงบมากกว่านี้ ไม่อยากจะคิดเยอะ ไม่อยากจะคิดมาก ไม่อยากจะฟุ้งซ่าน ไม่อยากจะนึกถึงใครแล้วในตรงนี้นะคะ มันมีความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่ายิ่งรู้สึกดีกับใคร แล้วก็ยิ่งรู้สึกหนักใจ รู้สึกเป็นทุกข์ คุณไม่อยากจะรู้สึกเป็นทุกข์แล้ว คุณอยากจะรู้สึกดี นั่นเองนะคะ คุณอยากจะหลุดพ้นจาก จากความทุกข์เหล่านี้ คือ ทั้งความทุกข์ ความไม่สมหวัง หรือความเศร้าโศกเสียใจ ความอกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเลิกลาอะไรตรงเนี้ย คุณไม่อยากจะพบเจอตรงนั้นแล้ว คุณอยากจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ ช่วงนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะนั่งสมาธิ อยากจะเหมือนกับมีความ เหมือนกับอยู่กับตนเองมากยิ่งขึ้น อยู่กับธรรมะมากยิ่งขึ้น เข้าวัดเข้าวาทำบุญอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ในบางเคสในบางกรณี เรามีความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าในตอนนี้เหมือนกับคุณอยากจะพัก อยากจะหยุดนะ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังคงมีความต้องการ ยังมีความสนใจ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดี มีความสุขกับการที่ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่ นะ แต่คุณนั้นมีความรู้สึกว่า ไอ้ความรู้สึกเดิมๆอ่ะ ไอ้ชีวิตเดิมๆอ่ะ มันก็มีความสุข มันก็ตอบโจทย์นะ แต่ว่า ความทุกข์ ความทุกข์ก็เยอะเหลือเกิน ความทุกข์ก็มากพอสมควร ไอ้ความสุขอ่ะ มันก็ใช่อยู่ เราก็ชอบนะ เราก็โอเคแหละ เราก็ยอมรับว่ามันก็ตอบโจทย์ มันก็มีความสุขแหละ แต่ว่า แต่ว่าไอ้ในเมื่อ ในเมื่อมีความสุขแล้วมันก็ต้องมีความทุกข์ และไอ้ความสุขอ่ะ มันเป็นความสุขที่เล็กๆ แล้วไอ้ความทุกข์อ่ะ มันดันใหญ่กว่าความสุขไง ในตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับไม่เอาแล้ว มันไม่คุ้มกันเลย กับการที่ว่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แล้วก็ต้องแลกกับความสุขเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะแลก แลกกับความทุกข์ใหญ่ๆ ปัญหาใหญ่ๆ ในตรงนี้มานะคะ คุณไม่คุ้ม คุณไม่ คุณไม่ต้องการแล้ว คุณคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะนะ คุณก็เลยเหมือนกับอยากจะปรับเปลี่ยนแล้วเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองซะในตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะว่าเขาคนนี้เป็นยังไง อืม เขาคนนี้ มี Three of Swords มี Ace of Pentacles มี The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี Ace of Cups นะ เพราะเรามองเห็นตรงนี้นะว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาก็มีพลังงานที่เจ็บปวดใจอยู่พอสมควร คุณเองคุณรู้สึก เหมือนกับ อึดอัดหนักใจ มีทุกสิ่งอย่างที่รู้สึกเหมือนกับมันหนักจนเกินไปสำหรับคุณนะ คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะปลดปล่อยละทิ้ง ปล่อยวางในตรงนี้เกิดขึ้น ตัวส่วนตัวเขาเองเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับ energy ที่ เหมือนกับ เศร้าใจอยู่พอสมควร เศร้าใจแล้วก็รู้สึกผิดกับการกระทำของตนเอง เขาก็เลยเหมือนกับจำยอมที่ต้องปลดปล่อย หรือเปิดโอกาสให้กับ ตนเองได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งดีๆที่เข้ามาเติมเต็มในตรงนี้นั่นเองนะ เหมือนกับพลังงานคนทั้งคู่ คุณและเขาในตรงนี้ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ มีความรู้สึกดีต่อกัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยจนเกินไปแล้ว เหมือนกับอยากจะหยุดพัก อยากจะยุติ อยากจะอยู่กับ ธรรมะเข้าสายมูในตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกับ ไม่อยากสนใจ ไม่อยาก ไม่อยากจะ อะไรแล้วในตรงนี้ เหมือนกับปล่อยวางแล้วทุกสิ่งอย่าง ยิ่งสนใจมากก็ยิ่งเป็นทุกข์ ยิ่งใส่ใจมากก็ยิ่งเสียใจ ยิ่งพยายามก็ยิ่งแบบเจ็บปวดในตรงนี้นะ มันเป็นความรู้สึกนั้น ก็เลยเหมือนกับไม่เอาแล้ว ปล่อยให้เป็นไป มา มาสายธรรมะดีกว่า มาสายมูดีกว่า มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วใช้ชีวิตอย่างแบบ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนคุณ จะวางจะปลงได้แล้วในตรงนี้ ส่วนเขาเองเขาก็มีความรู้สึกว่า เออ เราขอโทษนะ เราอาจจะทำผิดไป การกระทำของเราที่เราทำบางทีบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้แสดงถึง ความยุติธรรมอะไรให้กับคุณมากนัก ถ้างั้นเราก็ปลดปล่อยกันละกันออกมา แล้วก็ เปิดโอกาสให้กันและกัน คุณชอบ คุณชอบธรรมะใช่ไหม คุณเดินเส้นสาย เส้นสายมูเลย คือธรรมะไปเลยในตรงนี้ก็ได้นะ คุณจะไปปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่คุณเลยนะ เดี๋ยวเรา เรา เราก็จะเดินทางของเรา เราก็จะเหมือนกับเปิดโอกาสให้กับตนเอง เพื่อที่จะได้พบเจอความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาในตรงนี้ ถ้าหากในกรณีที่เรานั้นจำต้องเลิกกัน เราก็ ขอให้คุณนั้นไปพบเจอคนที่ดี แล้วก็ ตัวเราเองเราก็จะเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาเช่นกัน แต่ถ้าเรานั้นไม่เลิกกัน เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ เป็นกัลยาณมิตรกันอย่างนี้ ในรูปแบบที่ ต่างคนต่างดำ ดำเนินชีวิตอย่างอยู่ในจุดที่พึงพอใจของกันและกันในตรงนี้ แต่ยังไงแล้วอ่ะ เรารู้สึกผิดนะ ต่อการกระทำที่ ที่เราเคยทำให้กับคุณอ่ะ เราขอโทษนะ มันเป็นความรู้สึกนั้น เหมือนกับได้รู้แล้วว่าเราทำผิด เราขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เหมือนจะมีการให้อภัยกัน แล้วก็ทำในสิ่งที่ต่างคนต่างพึงพอใจในตรงนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ในรูปแบบของความสัมพันธ์ล่ะ รูปแบบของความสัมพันธ์ในตรงนี้ได้ Page of Wands Justice Two of Cups Knight of Swords Ace of Cups คือในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกได้ถึง การที่ว่า มันยากนะ กับการที่เหมือนกับ จะมอบความยุติธรรมให้กับใครสักคนหรือในความรักความสัมพันธ์ หรือ จู่ๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของเราอะแล้วเราจะต้องมาเปิดใจ หรือทำในสิ่งที่เรานั้นไม่ใช่ในตรงนี้มันเครียดนะ หรือทำตามใจใครสักคนตรงตรงนี้ คือมัน มันดูเหมือนกับลำบากใจอยู่เหมือนกันนะแต่ยังไงแล้วว่าเราก็ จะพยายามทำ แต่ในเมื่อทำแล้ว มัน มันไม่ตอบโจทย์มันมันไม่ได้ดั่งใจในตรงนี้นะคะ ก็ทำในสิ่งที่ต่างคนต่างฝ่ายพึงพอใจจะดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะเป็นอารมณ์นั้นนะนี่คือในความสัมพันธ์ของคุณนะก็เลยดูเหมือนกับ เรามองเห็นถึง ความที่จำต้องจากจำต้องเลิก นะคะ จำต้องจากจำจำต้องเลิกทั้งๆที่ยังรัก หรือไม่ก็ทนอยู่กัน อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกเครียดแต่ก็จำต้องทนจำต้องฝืนอยู่ในตรงนี้นะคะเป็นความรู้สึกนั้นนะแล้วแนวโน้มล่ะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง King of Cups Page of Cups The Strength แล้วก็ The Magician แล้วก็ The Chariot ในตรงนี้ คือทั้งสองฝ่ายแต่ละคนแต่ละฝ่ายต่างคนต่างรู้ดีว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นยังไงแนวโน้มมันก็เลยเป็นไปในทิศทางที่ต่างคนต่างฝ่ายเลือกในเส้นทางของกันและกันบางเคสในบางกรณีอาจจะแยกกัน บางเคสในบางกรณีอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็ ทำตามตนเองเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับว่าลดสถานะลงนะในเคสที่อยู่ด้วยกันนะเหมือนกับลดสถานะลงเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในครอบครัวนั้นแหละอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนั่นแหละนะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกันในเรื่องของฉันเชิงชู้สาวหรือเป็นแบบคู่สามีภรรยาอะไรกันแล้วแต่เพียงแค่อยู่บ้านเดียวกันอะไรประมาณทำนองนั้นนะ คือคืออีกคนนึงก็สายธรรมะธัมโมก็ปฏิบัติธรรมไปอีกคนนึงก็ ทำงานกลับบ้าน แล้วก็ ดูแล support ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปนะ เป็นอารมณ์นั้นเหมือนกับ ใช้ชีวิตตาม ตามอารมณ์ตามอำเภอใจ นะคะ ก็ยังในแค่ในบางกรณีที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะใช้ชีวิตตามเส้นทางของตนเองที่ตนเองได้เลือกไว้ แต่เพียงแค่ว่าลดสถานะลงเท่านั้นเอง นะคะแล้วก็ในส่วนที่แยกย้ายกันออกไปก็มีการเริ่มต้นใหม่กันเนาะตามเส้นทางของตนเองเช่นกัน แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ในเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้นั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ด้วยกันก็ใช้ชีวิตตามอำเภอใจของตนเอง ตามเส้นทางของตนเองอาจจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันมากนักแต่ว่าอยู่ในบ้านเดียวกัน หรืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่แยกย้ายกันไปเลยในตรงนี้ นั้น ก็ตามนะ แต่ว่าคำแนะนำจะบอกยังไงกับคุณนะ Let your friend help you นะ แล้วก็ Let go of control issue healing family issue นะ ในตรงนี้นะคะบ่งบอกได้ว่าเพื่อนหรือสังคมสามารถช่วยคุณได้ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือไม่ได้ทำให้คุณนั้นมีความไว้วางใจสักเท่าไหร่ แต่ยังไงแล้วให้คุณนั้นจงให้อภัยและจงเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้กับตนเองนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณนั้นดำเนินเดินหน้าแล้วกล้าที่จะเดินออกมา Divine Animal สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างจะประทานพร ให้กับคุณนั้นได้รับรู้หรือได้เห็นภาพสิ่งต่างๆ หรือความชัดเจนในเหตุการณ์หรือในสถานการณ์บุคคลต่างๆ ในตรงนี้ได้อย่างชัดเจนยิ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วได้สำรับในตรงนี้ก็ได้ Four of Swords นะบ่งบอกถึงว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จำเป็นที่ต้องหยุดนิ่งหรือหยุดชะงัก หรือต้องหรือจำต้องหรือจำต้องพักไปในตรงนี้ เพื่อที่จะให้ก่อเกิด อ่า ความเหมือนกับ เหมือนกับสิ่งที่ตนเองนั้นพึงพอใจนะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงความพึงพอใจของตนเอง และก็ความสุขของตนเองมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เหมือนกับ พลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานของบุคคลที่เหนื่อยแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วในตรงนี้นะคะ อยากจะหยุดอยากจะพักเหมือนกับไปรักษาตนเอง ไปรักตัวเอง มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปเติมสีสันสร้างความสุขให้กับตนเองนั่นเองเนาะเหมือนกับไปโฟกัสกับตนเอง นะคะ ในพลังงานนี้เนาะอืมยังไงแล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ยังไงแล้วถ้าคิดเลือกที่จะรักตนเองก็ต้องรักตนเองให้สุดๆเลยนะ เพราะว่าการรักตนเองนั้นเป็นอะไรที่ดีมากเนาะโอเคนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกก็จะมีประมาณนี้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปสามารถพูดคุยและคอมเมนต์กันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ